ผ้าใบสีดำไปไหน ใส่ผ้าใบสีขาวไปก็ได้ เตรียมวิ่งเลย ใครเขาวิ่งกัน
ต่อจากนี้ในค่ำคืนที่ฟ้าร้องคงต้องเหงาเพราะไม่มีเธอกอดเอาไว้พยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้จากนี้ในค่ำคืนที่ฟ้าร้องคงเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้น
ฮะ
ไม่มีเลยสักคืนที่ฉันนอนหลับฝันดี เมื่อก่อนที่ฉันนั้นมีเธออยู่ข้างกายฉันไม่กลัวเวลาที่ฟ้า
อีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้เหมือนเกือบขีด ไป พิมพ์เร็วนะ เช็คชื่อให้ด้วย บอกว่าพิมพ์กำลังมาค่ะครูค่ะ หมดแล้วมั้งไม่มีอะไรแล้วมั้ง มีอะไรบ้างวะ ไม่มี คีย์การ์ด คีย์การ์ด คีย์การ์ดอยู่ในกระเป๋าไม่ใช่คีย์การ์ดไม่อยู่ในกระเป๋า คีย์การ์ดอยู่ที่ปิม โอเคเดี๋ยวค่อยโทรหาปิมแล้วกัน ใส่สะพายมาแล้วพอแบงค์มาแล้ว โอ้ยวันนี้แต่งตัวน่ารักมากเลยอะ ดูดิกางเกงสีแดง ดูดิน่ารักบอ น่ารักบอ ทำไมเวลามาถึงขึ้นลิฟต์ฝั่งนี้ตลอด ใส่สะพายมาแล้ว ฮะ อ๋อสวัสดีค่ะ ตกใจนึกว่าถึงแล้วไวมาก กดลิฟต์แล้ว น่าฮักร้ายหลาย ลงไปไม่มีใครแน่เลยปิดคอกมีเขานัดสามสิบ ของใครวะนะ ของเธอเหรอดินสอสี
อืม
ของเธอปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชุดสับมากเลยอะแม่
สับไปเลยจ้า
อันนี้ผมจริงปะเนี่ย
ท้องเสีย หน้ามาเหรอ
เอออ๋อหน้าม้าไม่จริง
หน้ามาหน้ามาไม่จริง
โหเขาตอบทุกชั้นเลยว่ะ กางเกงแดงเด่นมาแต่ไกลหนึ่งกางเกงแดง
ไม่ได้ใส่แมสอ่ะอุ้ยลืมลืมถือแมสมา
มีแมสไหม
ลืมเอามา อยู่บนห้อง ท้องเสีย
ขอดูเคาน์เตอร์
ชันเวอร์
ทุกคนค่ะปรับ วันนี้เราอยู่กับสาวแซ่บนะคะ สาวนครพนม
ฮัลโหล สวัสดี
สวยว่ะวันวันนี้สอนสวย
เอ
วันนี้ใส่อันเนี้ย
อ ฉีดยากันตั้งแต่เช้านะคะ
ไอ้หน้าหมา โอ้ยคนเยอะมากเลย ค่ะ ไม่ค่อยได้เจอกันเลย อ๋ออย่าอย่าอย่าดราม่าไม่เอาร้องไห้ไปแล้ว คนมาเยอะมาก <laughs> วันนี้ใครพูดอะไรซึ้งๆนี่ดุเลยนะ อย่าดราม่า สวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ ไม่คุยด้วยก็ไม่คุย มิสแกรนด์สุราษฎร์ค่ะ มา มิสแกรนด์สุราษฎร์หนึ่ง เอ้ยมีของปริมด้วย ปริมมันจะลืมบอกสุราษฎร์ค่ะ มีอันนี้หนึ่งน่าจะ
ครับ
อันนี้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาอ่าผู้มาส่งจะเขียนไว้อยู่นะครับว่าอะไรเดี๋ยวผมให้ หนองบัวลำพู แล้วน่าน
โอเค
ไปได้ครับดูให้ สุราษฎร์ธานีครับ
<coughs> ค่ะ <coughs> ขอบคุณค่ะ ทุกคนจะให้กินกาแฟวันละกี่แก้วเนี่ย
ครับ อ๋อ อันนี้หนึ่ง
เดี๋ยวนะ ขอบคุณค่ะ
ครบแล้วนะ
ค่ะ
ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับสุราษฎร์
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แคปก่อน
ครับ
ขอบคุณนะคะ นี่จากปอย อันนี้จากใครอะ บิ๊กแบร์จากบิ๊กแบร์ ไม่ได้เรียกว่าตาค้างเรียกว่าตาแตกหมดเลยวันเนี้ย <coughs> ไปเอาหมูปิ้งก่อน ฮัลโหลพี่ก้องสวัสดีค่ะ มาคนเดียวเหรอวันเนี้ย มาส่งใช่ไหมตอนเช้านี้
เดี๋ยวตาม
เดี๋ยวตามไปใช่ไหม วันนี้ไปกี่โมง
อืม ได้ได้
เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อน ไฟนะไฟใจ วันนี้เราแต่งตัวเบาเนาะ วันนี้เราไม่แข่งสวยนะทุกคน วันนี้เราแข่งความหล่อ เฮ้ยซาร่าเหรอ ทำไมซาร่าใส่วิกนั้นนะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูไม่ได้ถ่าย
ไม่
อะไรอ่ะ
ถ่ายด้วย
ถ่ายไหม
ถ่ายถ่ายไหวปะ
ถ่ายเหรอ มาได้ ทำไมไม่ไหวอ่ะแต่แค่แบบว่า ไม่วันนี้ไม่ได้แต่งแบบเหมือนเพื่อนไง
ไม่เป็นไร
เราไม่ได้วันนี้ไม่ได้ขายสวยวันนี้ขายหล่อ
เนี่ยขึ้นมาถ่ายก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าได้ ถ่ายรูปก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาวางไว้นี่ก่อนพี่ก่อน น้องเขาใส่วิกเนี่ย อุ๊ยมีกรอบรูปด้วย โอ้ย คิมิโนโตะ พี่ก๊อฟฝากถือกล้องไลฟ์ไปด้วยดิ มาแต่เช้าเลยอ่ะ หมูปิ้งอยู่ไหนพี่ฟ้า
ฟ้าไหนฟ้าอยู่นู่น
พี่ฟ้าอยู่ไหน
น่ะนั่งก้มเสื้อดำอ่ะใส่แว่นอ่ะ มองไม่เห็น
ไม่ใช่พี่อิงฟ้า หาพี่ฟ้า
ถ่ายรูปคู่กัน ถ่ายรูปคู่กันหน่อย อ่ะ มัดกันด้วยนะวันเนี้ย หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง ใส่สีแดงเหมือนกันด้วยอ่ะ หนึ่งเตรียมตัวนะ หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง ซาร่าจะเกิดทำไม
บอกว่าซาร่าทำผมทรงน้องหมาอีกแล้ว
เออหนึ่งสองหนึ่งสอง จะให้ถอดกัน มองหัวใจหน่อย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
มืดไหมคะ
เอา อย่างวะเอาอะไร
ไม่พี่ออกก็จะถ่ายคนเดียว เฮ้ยในนี้เห็นหมดเลยเหรอ พวกนาย พวกนาย โอ้ยลืมไปเลยอะว่าไลฟ์อยู่อะ รูปแต่งงานเอาสิ
สิบรูปแล้ว
แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรหรือว่าแบบวันนี้ซาร่าทำผมทรงใหม่แล้ว อ่ะอะไรปะ